เนื่องในวันที่ แปด มีนาคมของทุกปีนะครับ ได้ถูกจัดขึ้นให้เป็นวันสตรีสากล ดังนั้นในวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ เราจึงได้จัดงานขึ้นมาเพื่อที่จะได้เชิดชูเกียรติและให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นการประกาศเกียรติคุณขององค์กรต่างๆ ของสุภาพสตรีและบุคลากรต่างๆครับ ที่ได้ทำงานอย่างหนักในการที่จะส่งเสริมและพิทักษ์สิทธิ์นะครับให้กับสุภาพสตรี แล้วก็เป็นการส่งเสริมการทำงานของสุภาพสตรีในภาครัฐ และภาคเอกชนทั่วประเทศไทย ที่สำคัญครับวันนี้เรามีผู้รับรางวัลนั้นมาจากทั่วประเทศ มาจากหลายสาขาอาชีพ มาจากต่างประเทศด้วยเช่นกัน สะท้อนให้เห็นว่าศักยภาพของสตรีไทยนั้นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าอีกหลาย ๆ ประเทศอย่างใดเลย ที่สำคัญวันนี้เรามีการให้การผู้ให้การสนับสนุนอย่างมากมายนะครับ กระทรวงพม.ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกๆท่านที่ทำให้งานในวันนี้และกิจกรรมกิจการนะครับ รวมถึงกิจการของกระทรวงพม.ที่เกี่ยวข้องกับสตรีและเด็กผู้หญิงนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดมา และในค่ำวันนี้ตัวผมเองพร้อมด้วยท่านปลัดกระทรวงและอธิบดีนะครับ จะเดินทางไปที่องค์การสหประชาชาตินะครับ เพื่อเข้าร่วมการประชุมของคณะกรรมาธิการสหประชาชาติว่าด้วยสถานะของสตรี นะครับ แล้วก็ไปกล่าวถึงการทำงานของประเทศไทยนะครับ ภายใต้ เบจิง สามสิบ นะครับ หรือว่าปฏิปฏิญญาเบจิง สามสิบ ตั้งแต่ปี สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นในวันนี้ทางกระทรวงพม.ของเราขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่าน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าทุกท่านนั้นจะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับสุภาพสตรีและอีกหลายๆองค์กรทั่วประเทศ เพื่อที่จะทำงานให้กับประเทศไทยของเราให้อย่างก้าวหน้าต่อไปครับ
สำหรับวันนี้เห็นว่ามีเรื่องของบ็อกซ์นะคะที่จะไปแจกให้กับกลุ่มเปราะบางเรื่องนี้ด้วย
ครับ วันนี้ทางกระทรวงพม.นะครับ ได้มีโครงการ